สวัสดีครับ มาพบกับ เอ็กซ์ DCAR กับ
เบส DCAR ครับ อ่าวันนี้มากับรถ Honda Stepwagon
นี่
อ่าคันนี้ก็เป็นต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถแท้นำเข้าสามสิบสองถูกต้องตามกฎหมายมีอะไรบ้างไปพาไปดู
ครับ แบบถูก อ่ะ นี่ครับอย่างแรกก็คือโฉมหน้าที่โฉบเฉี่ยว
ครับผม
มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์
กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเห็นแล้วก็มีลิ้นหน้ามานิดหน่อยสวยเขาเรียกว่ามันมันแปลกตาเพราะมันไม่ใช่รถที่ผลิตในบ้านเราเป็นรถนำเข้ามันก็เลยดูแบบแปลกตาเห็นน้อยบนท้องถนนนะครับสวยแน่นอน
เงาเงา นำเข้าอย่างเดียว ถูกต้อง ใช่ครับแล้วมาพร้อมกับ
ล้อโมดูโลครับ
สวยเลย
ไม่แว้นไม่อะไรเลยเน้น clean clean
เรียบเรียบ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้รีวิวนานรถปีอะไรเนี่ยบอกเขาดิ
โอเครถปีศูนย์หกนะครับลูกค้า
ครับ สวยงามเรียบหรู
คลีนคลีนไป
ดูดี
นะครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวนมาดูด้านในไป
ไป ไปครับ
ก็เริ่มที่ไฟท้ายก่อนเลย
อ่า
ไฟท้ายของ Stepwagon ก็จะเป็นทรงนี้ จะเป็นกลมนะครับไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟถอยตรงนี้ไม่มีไฟนะต้องบอกก่อนไม่มีไฟ
นะครับ ใช่เป็นแค่กรอบเฉยๆก็มาพร้อมสเกิร์ตหลังแล้วก็มีเขาเรียกไฟทับทิมมาด้วยนะครับ
เป็น ครับผม แล้วก็มีแก๊ปหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าว่าภายในของ
กับหลังนี่
Stepwagon เป็นแบบไหน
ครับผม
จะเหมือนฟีดหรือเปล่า
อ่า
ไป
ปักเข้าให้หน้าเสยปลายคาง
เรียบร้อย หลับถ้าหลับก็ไม่เป็นไรนะครับก็คัดแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคนเดียวก็ให้เขาไปโรงพยาบาลเองด้วย
อ้าว โอ้โหเดี๋ยวเป็นพี่น้องกันจริงป่ะ
คันนี้เป็นไงบ้าง
เปิดมานี่สีด้านเลยดูรถจากด้านในต้องดูสีให้มันด้านที่สุดอ่ะ
ภายในก็พับเบาะเหมือน Honda Freed เลย
มันฟีดมันฟีดเลย
แต่ที่ไม่เหมือนอย่างหนึ่งเบาะตัวหลังเนี่ยนี่เรายกตัวนี้
เลื่อนได้
อ่า นี่
อ่า
สามารถเลื่อนได้เผื่อขาติดหรืออะไรแต่ถ้าเวลาเราจะพับนะครับเราต้องเลื่อนกลับไปเพื่อที่จะแขวนกับตัวนี้
ขาติด แล้วก็ยกขึ้น
โอ้โหเอนได้แบบ
นี่ อีกหน่อยหนึ่งก็นอนแล้วล่ะ
นี่นี่ผมเลื่อนหลังมาสุดแล้วนะขาไม่ติดแล้วนะ
อ่า
และเอนนอนได้อีกแล้วแถมยังเก็บของได้อีก
นี่ ใช่
ต้องเรียกได้ว่าอย่างที่ผมบอกรถพ่อบ้านของจริงจะตะกร้านมลูกรถโครงรถเข็นหรือจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
อ่า คาซีทอะไรได้
กับเพื่อนฝูงได้หมดดูขนาดนี้แล้วพาไปดูภายในต่อเลยดีกว่า
ไปว่าความกว้างจะเป็นขนาดไหน
ไปครับ
ไปครับเราก็มาอยู่ภายในห้องโดยสารกันแล้ว
อย่างแรกเลยนะ
จากการนั่ง
สบายเบาะหนังเป็นหนังสีดำนุ่มมากๆสามารถปรับสูงต่ำได้
อืม อ่า
อ่าคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมี multifunction แล้วกล่องคันเร่งคันนี้เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้า
อ่าฮะคันเร่งไฟฟ้านะครับผม
ทำให้ออกตัวสนุกยิ่งขึ้นไวขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลวิทยุเนี่ยทางเจ้าของเขาเปลี่ยนเป็น
ขับไวขับไวอ่า
Android แล้วก็สามารถลิงก์เข้า YouTube อะไรได้
ครับผม
ส่วนด้านเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลที่จะต่างจากฟีดขนาดรถปีศูนย์หกนะ
อ่า อ่า
คันนี้เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณแสนสี่ใช้รถพวกนี้ก็ส่วนมากก็อเนกประสงค์ครับคอนโซลก็จะมีช่องเก็บของ
อ่า
หนึ่งช่องสองช่อง
อืม
อเนกประสงค์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ที่สำคัญขาดไม่ได้
ก็ ยังไงสิ เชโด
ก็บอกแล้วมาเพื่อความสบายโดยเฉพาะ
นี่ครับ อ้าอย่าปิดสิ
อ๋อ
อ้าวนี่นะ
เป็นไงไม่หนีบเหรอ
กันหนีบด้วย
อ๋อมีการหนีบด้วยนั้น
นี่เหมือนลิฟต์เลย
ผมยกด้านหลังให้เซลเอ็กเลยครับ
นี่ครับ
ผมจะนอนละ
ด้วยความสะดวกสบายผมเป็นคนตัวสูงนะร้อยแปดสิบสอง
อืม
จากการนั่งเข่าผมไม่ติดนะสบายครับขายืดได้อะไรได้ดีอย่างหนึ่งอย่าง Honda Freed พวกแอร์แอร์ถ้าเป็นพวกปีสิบสี่มันจะมีตรงนี้นะแอร์ราว
ครับ แอร์กลางอ่า
นะครับแต่อันนี้มีทุกช่องเลยครับทุกตอนที่นั่งนะครับสามารถปรับได้
ก็คือ ก็คือมีแอร์ถึงที่นั่งเบาะแถวที่สาม
ถึงถึงแถวสามเลย ใช่ครับตัวหลังคาครับเป็นหลังคาโปร่งแสง
เป็นกระจกก็คือโปร่งแสงของเซลเอ็กก็คือว่าถ้าเป็นพวก moonroof เนี่ยเราจะเราจะมองออกไปเห็นท้องฟ้า
อ่า ใช่ครับ
แต่นี่มันเป็นกระจกขุ่นเพื่อให้แสงส่องลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ทำให้บรรยากาศในรถดูกว้างมากขึ้น
ใช่ จอหัวหมอน
อ๋อคันนี้มีจอด้วยเหรอ
ใช่แล้วครับสองข้าง
อ๋อเปลี่ยน Android ด้านหน้ามาแล้ว
ก็คือหมายว่าเป็นตัวส่งสัญญาณมาจากด้านหน้านั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเบาะเหมือนโซฟาครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญนี่ครับผมชอบตรงนี้มากเลย
ชอบตรงนี้คือ
นี่ครับ
อ๋อจะมีที่วางแก้ว
ที่วางแก้วพักคงพักแขนได้สบาย
คือเป็นรถผู้บริหารก็ได้นะ
ใช่ใช่
พูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูหัวใจของรถคันนี้กันดีกว่าภายใต้ฝากระโปรงไปครับ
ไปเลย
มา
มา
เปิดภายใต้ฝากระโปรงหน่อย
ได้เลย หัวใจอ้ายัง
ยังโอเค
โอ้โหเอาตั้งแต่เริ่มเลย
เอาหน่อยมันเหงาเหงาอ่ะเอาถึงเรื่อง
ครับ
ตัวถังก่อนดีกว่า
อ่ะ
คันนี้มีชนไหม
น็อตยังไม่ขยับเลย
รถปีศูนย์หกวิ่งมานานแล้วหลายปีแล้วแต่ไม่น้อย
อืมไม่น้อย
ภายในยังสวย
สวย
กริปไม่มีการทำสีไม่มีการชนแน่นอนครับ
นี่ดูเครื่องเยิ้มมาล่ะไม่มี
ไม่มีครับคันนี้ก็มากับเครื่อง สองพัน ซีซี หรือรหัส เค ยี่สิบ นั่นเองนะครับเป็นเคยี่สิบ
ใช่แล้ว
ฝาขาวด้วยน้ำหนักรถด้วยไซส์รถได้เครื่องตัวนี้ไปไม่ต้องห่วงครับไม่อืด
ไม่อืดแน่นอน
ไม่อืดไม่กินน้ำมันกำลังดีครับที่สำคัญคันนี้มากับหม้อน้ำมีเนียม
ใช่แล้วครับ มีเนียมอ่านี่
มาหม้อน้ำมีเนียมไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ความร้อน ใช่แล้ว
คันนี้สมบูรณ์ครับที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เสนอขายอยู่เพียง
มืด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
จะได้ครับสี่แสนห้าประมาณนี้
สี่แสนห้า เครดิตดีจัดได้ประมาณ สี่แสนห้า
ใช่ครับ
ก็ดาวนิดหน่อยแล้วกัน
นิดหน่อยนิดหน่อย
กำเงินมาสักแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งสำหรับคนที่มีเครดิตนะ
จบ ใช่ครับ
อ่าสำหรับคนที่มีเครดิต
ผ่อนอยู่ประมาณห้าปีประมาณสักหมื่นนิดๆหมื่นไม่ค่าหมื่นพันแล้วกันประมาณนั้นก็ถ้าใครอยากเห็นรูปคันนี้
หมื่น ครับผม ครับ
เรามีรูปแล้ว
อ่า
ถ่ายโรลลิ่งให้อย่างสวยงาม
สวยงาม
ภายนอกภายในเจาะให้หมดสามารถติดตามด้วยที่เพจ Facebook ของเรานะครับแล้วก็ถ้าอยากดูรีวิวคลิปวิดีโอต่างๆติดตามในช่อง
ใช่แล้ว
YouTube ของเราถ้าสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อได้ที่
เบอร์ศูนย์หกสี่เก้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าหกได้เลยครับ
หรือผมเบสครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด นะครับ
ครับผมและนอกจากเราสองคนแล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่ง
ครับเซลมาร์คไปหาเบอร์กันเอาเองนะครับ
เดี๋ยวมาร์ค ไปหาเบอร์เอาเองครับ
<laughs> สำหรับวันนี้ถ้าพวกเราพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ